PARK KIWON from Korea.
ก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อเขาที่ชัดเจนนะคะ เขาชื่อปาร์คนะคะ PARK ปาร์คคีวอนจากประเทศเกาหลีค่ะ
We talk. I have 1 year here with the national team.
เขาก็ได้มีการคุยกับสมาคมในหลาย ๆ เรื่อง ฝ่ายในสมาคมเลย เพราะว่าตอนนี้ทางสมาคมอะค่ะกำลังวางแผนระยะยาวกับของวอลเลย์บอลอยู่
IOC like this.
รวมถึงทั้งกับทางกกทด้วยแล้วก็
Term plan we have.
ระยะยาวที่เขาวางไว้อะค่ะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นการเดินไปในเส้นทางใหม่ ที่ยังไม่เคยมีใครไปมาก่อนนะคะทางเนี้ยค่ะมันเป็นเส้นทางที่ยากมากๆ
We cannot go to the alone. We go to the all together.
เราได้3 ครั้งแล้วก็เอา 6 ครั้งก็เอา
This is warming up or make maximum. We have first time, no, first this year, first day of the start national team training camp. We talk about something is schedule, something is philosophy like this.
ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกของปีนะคะที่กำลังจะเริ่มเก็บตัวทีมชาติค่ะก็มีการคุยถึงเรื่องตารางซ้อมแล้วก็เรื่องวิธีการการอยู่ด้วยกัน
This happened, not we want one competition only. We have a low ranking point, and we don't have another chance for to the another way. But this we make this condition, I make for another for future volleyball Thailand, make good program for a long-term plan.
คือที่มีรายการเดียวเราเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าระดับ ranking ของเราค่อนข้างต่ำค่ะแต่ว่าด้วยณจุดนี้สถานการณ์ตอนนี้ค่ะเขาก็คิดว่าจะวางอนาคตที่ดีให้กับวอลเลย์บอลไทยค่ะ
This national team players, we have today, this year with under 20 also. These players for long-term plan means we for future volleyball Thailand. We also another things we recover players, injury players, very too much players now injury. Recover players for moving, good moving this year league.
ก็ด้วยความที่นักกีฬาที่เราเรียกเข้ามาค่ะทั้งรายการปีนี้มันมีU20 ด้วยนักกีฬาที่เราเรียกเข้ามาเองก็มีนักกีฬาที่รุ่นอายุต่ำกว่า20ด้วยค่ะเพราะว่านี่เป็นการเหมือนวางแผนระยะยาวสำหรับตัวเขาเองด้วยค่ะสำหรับวอลเลย์บอลไทยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนักกีฬาที่เรียกเข้ามาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากลีกค่อนข้างเยอะค่ะก็เลยจะเอามาฟื้นฟูก่อนแล้วก็เหมือนปรับสภาพร่างกายให้นักกีฬาใหม่เตรียมความพร้อมใหม่ให้นักกีฬาสำหรับลีกปีนี้ด้วยค่ะ
Yeah, this is a little more problem than another national team. But we make a program, this recover this program. We talk, we make, I do the best condition of all these two, these two program, two problem we can solve this year.
เรื่องของอาการบาดเจ็บค่ะเราอาจจะมีปัญหาเยอะกว่าประเทศอื่นๆด้วยแต่ว่าทั้งสองปัญหาเนี่ยค่ะเขาจะพยายามวางโปรแกรมให้ดีเพื่อให้มันไปต่อได้ในปีนี้
Yeah, main point is we in modern volleyball without preparation, physical training, Volleyball is very hard sport. Many players come to the knees and back, problem solved like this. We change a little of the culture of the weight training schedule, all teams, not only national teams, also club teams.
คือในวอลเลย์บอลสมัยใหม่อะค่ะถ้าขาดการเตรียมตัวด้านสมรรถภาพทางกายที่ดีอะค่ะมันจะทำให้เกิดปัญหาอย่างที่เจอได้บ่อยก็คือทั้งเข่าทั้งหลังนะคะซึ่งตรงนี้เขาพยายามที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมในไทยตรงนี้ค่ะเรื่องความสำคัญของการ weight training ค่ะ
Yeah, but I said before, we start a long-term plan. We cannot push CB League. We can take first place. But I try good result. But we are start this year long-term plan means we cannot this year make direct come to the good result.
ก็เหมือนที่เขาพูดย้ำอยู่บ่อยๆอะค่ะว่าปีนี้เหมือนสมาคมกำลังทำแผนระยะยาวอยู่ค่ะซึ่งเราก็คงไม่สามารถกดดันนักกีฬาผลักดันนักกีฬาให้ได้ที่หนึ่งในปีนี้ได้เลยแต่ก็เขาก็บอกว่าเขาจะพยายามทำให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดค่ะ
No, my duty must go to the player, checking players. I must study Thailand level of the league, level of the physical condition or culture. I must go. I am national team head coach. I must check anything.
เขาไม่เหนื่อยค่ะเพราะมันก็เป็นหน้าที่ของเขาด้วยเขาต้องไปดูสภาพร่างกายนักกีฬาไปดูระดับลีกของเราเป็นยังไงด้วยความที่เขาเองเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยค่ะมันก็เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องไปตรวจสอบตรงนี้อยู่แล้ว
That case, I make this long-term program. Anything now, from now, anything make a program for national team.
ซึ่งจากที่เขาได้ไปดูในลีกมาค่ะมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เขามาวางโปรแกรมระยะยาวให้กับวอลเลย์บอลค่ะวอลเลย์บอลทีมชาติไทย
ก็ การเก็บตัวในปีนี้นะครับก็ ทางโค้ชแล้วก็ทางสมาคมแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกส่วนเลยนะครับ ก็วางแผนในระยะยาว แล้วก็มีกำหนดการซ้อมต่างๆ โดยเขาจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงแล้วก็จะมีรายการการแข่งขันแล้วก็จะมีการรูปแบบการฝึกซ้อมต่างๆ ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่า มันน่าจะเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็การเรียก เข้ามาซ้อมในครั้งเนี้ยมันต้องแข่งขันกัน แล้วก็มันจะมี บางอย่างอาจจะเป็นอุปสรรคแต่ เชื่อว่าเราจะสามารถก้าวผ่านไปได้ครับก็ ถ้ามองจริงๆแล้วก็ถือว่าน้อยจากปีที่แล้วแต่ก็ มันก็เป็นผลดีในการ สร้างร่างกายแล้วก็ เป็นการแข่งขันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขัน ในปี 2025 ก็คือซีเกมที่เราหวังว่าเราจะสามารถ เอาเหรียญมาให้ได้ แล้วก็ หวังว่ามันจะเป็น แมตช์ที่ทุกคน อยากเล่นแล้วก็แสดงศักยภาพจริงๆในการฝึกซ้อมในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ก็จากการแข่งขันไทยลีกที่ผ่านมาเนี่ยเขาประเมินว่านักกีฬาของเราเนี่ย ส่วนมากมีอาการบาดเจ็บ 60% เป็นส่วนใหญ่แล้ว ก็มีการวางแผนในการเตรียม weight training เป็นอย่างมาก แล้วก็การสร้างร่างกายเป็นอย่างมาก แล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยเราฝึกซ้อมกันก่อน 1 เดือน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยแล้วก็จะมีการเรียกกลับมาซ้อมใหม่ก็เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะเป็นการ ฟื้นฟูร่างกายเป็นส่วนใหญ่แล้วก็รักษาสภาพในการฝึกซ้อมในการครั้งนี้ครับ
ครั้งนี้ก็ติดทีมชาติครั้งแรกก็รู้สึกดีใจครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ผมก็เพิ่งอายุ 20 นะครับ เป็น เด็กใหม่ ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ครับ อาจจะเป็นส่วนสูงครับ แล้วก็ การตบ ก็ประมาณนี้ครับผมใช่ครับครับผมเป้าหมายของผมก็ ถ้าติด 14 คนก็จะดีมากเลยครับ ก็จะพยายามแสดงฝีมือของตัวเองให้ออกมาให้ ดีครับผม ก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์การฝึกซ้อมแล้วก็ร่างกายของเราเพราะเราก็ยังอายุน้อยด้วยครับ ก็ต้องทำร่างกายให้มันแข็งแรงแล้วก็เพื่อจะแบบทันรุ่นพี่ได้ครับผม